คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผมในมิสเตอร์ ไอ ซี ยู นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม คาบาล คาบาน หรือว่าคาเบล คาอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งมีเรียกซีชื่อเรียกกันหลายอย่างเหลือเกินนะฮะ โอเค ตอนนี้ยังอยู่ใน patch ฮาโลวีนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ ผมมาหาเจ้าฟักทองนะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผม โอ้โอไม่มีเลยอะ หวังว่าเราจะ เจออะไรสักอย่างนะ เจอ เจอบ้างนะฮะ นี่ เฮ้ย เจอฟักทอง ไม่ใช่บอสฮะ มันคือตัวธรรมดา โอเคครับ ได้อะไรวะ แหม drop สร้อยเลยฮะ <laughs> มาถึง drop สร้อย แล้วก็ได้การ์ด แหม การ์ด การ์ด เก็บการ์ดครับ สร้อย auto ยิว ของเวลเก้าสองนะผม ก็ไม่มีบอสนะฮะ บอสมันจะตัวโตกว่านี้เยอะฮะ หลายเท่าตัว ซึ่งเราจะได้อะไร ได้อมยิ้มฮะ ผมได้อมยิ้ม อ่ะ มีตัวข้างล่างอีกตัวครับ สองตัวเลยฮะ บอสมันเกิดแถวนี้หรือเปล่าจำไม่ได้นะฮะ นานมากแล้วสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ย มีแต่ฟักทองนะฮะ ฟักทอง ตรงนี้สักตัวหรือเปล่า ตัวโตๆไม่มีครับ ถ้ามีแล้วเราจะเห็นจากไกลเลยฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า ระดับเลเวลเก้าสิบกว่าอย่างผมเนี่ย สามารถฆ่ามันได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่เก้าสิบกว่าแม่งร้อยห้าสิบกว่า เออ ไปทางนี้หรือเปล่าวะ อ่ะ ว่าแล้ว หลงฮะ พี่น้องครับ ซึ่ง จำไม่ได้ เดี๋ยวนะ เราสามารถย้าย channel ได้เลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่แนวอะไรวะ แนวเจ็ด เราไปแนวหกครับ เผื่อเราจะได้เจอบอส อ่ะ มันก็ไม่มีเหมือนกันนะบอส คุณบอสอยู่ไหนฮะ มาหาผมหน่อยฮะ เดี๋ยวนะ เหมือนมีคนใช้ skill อยู่ตรงไหนสักที่อ่ะ อ๋อ ไม่ใช่อ่ะ monster นี่เอง โอ้ monster ตีผมนะ ไม่เกี่ยวอะไรสกง skill หรือว่าบอสมันเกิดเป็นเวลาวะ เกิดเป็นเวลา อ่า ได้ลูกกวาดครับลูกกวาด ลูกกวาดฮาโลวีนคือพวกมานาพวกเลือดพวกมานาเลือดอะไรพวกนี้นะผม ก็ไม่ได้เจอบอสนะแม่งเขามาวิ่งเล่นเฉยๆ ในการ์ดครับการ์ด เก็บการ์ดโอเค ไอเทมเก็บไปบ้างนะ เมื่อกี้ไปแนวอะไรแล้ววะ เออเอออ้าวไม่ใช่อะงงไงเลือก channel channel ไปแนวห้าไปไม่ได้ครับแนวสี่ไปไม่ได้แนวสามแนวสามไปได้ครับ อ๋อไอ้นั้นพรีเมียมอะพรีเมียมเราไปไม่ได้อยู่แล้วอ่าห้องนี้ยังมีอ่ะไม่มีบอสนะ ไม่มีบอสมีตัวเล็กเราก็ตีตัวเล็กครับ โอเคเสียงเกมเสียงเกมดังไปหรือเปล่าเนี่ยแป๊บนะฮะ Option Sound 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 อะไรเนี่ย Effect โอเค Effect Effect นะที่ดัง ดังทะลุทะลวงเลยเข้ามาในหูเนี่ย ไม่มีบอสนะฮะเราอยู่แต่ตรงนี้ก็พอนะ ตรงนี้น่าจะมีบอสหนึ่งตัวฮะ ถ้าถ่ายไม่ผิดเนี่ย คือแม่งสุ่มเงินซื้อเลยเนี่ยสัตว์เลี้ยงนะฮะสะสมแม่งกว่าจะได้เนี่ยร้อยกว่า เอ็ม ร้อยกว่า เอ็ม เนี่ยซื้ออยู่นานมากกว่าจะได้คือเล่นตัวใหม่อะปั๊มตัวใหม่เพื่อจะโอนเงินใส่ตัวนี้ไม่ยากเลยฮะ คือสิ่งที่ยากคือแม่งการเริ่มเล่นใหม่แล้วก็หาเงินเนี่ยแล้วก็ย้ายใส่อีกตัวแล้วก็ลบตัวละครทิ้งไงอ่ะ ย้ายแนวต่อนะครับ ไปแนวสองครับ เผื่อดวงดีได้เจอบอสนะถ้าไม่เจอไม่เป็นไรครับคลิปนี้เราอาจจะเฟลไปไม่มีเว้ย แม่ง คือแม่งสงสัยคนจะจะมีคนตีหมดแล้วนะ เก็บการ์ดเก็บการ์ด อืมเราก็วิ่งวนอยู่แถวนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากครับผม เฮ้ย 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 ตัวอยู่ไหนวะ มึงบอทหรือเปล่าสัตว์ บอทนี่ทะลุคลิปกูเลยนะ นี่เก็บเก็บ อย่าถามนะพี่คอมโบเป็นหรือเปล่าเนี่ยคือจะบอกแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะทำไม่เป็นนะครับผม ตัวอยู่ไหนวะ เออเก็บลูกกวาด ไม่มีอะไรทำอะเสียงอะไรบุ๊บบุ๊บ เสียงอะไรบุ๊บบุ๊บบุ้มบุ้ม นู่นมีแต่ไอเทมตก นี่นี่นี่มันตีครับมันตี โอ้โหมึงรัว skill แบบอลังมาก นะ ตัวละครน่าจะเป็นชื่อแปลกๆนะถ้าผมทายไม่ผิด นั่นไง รัวกันทั้ง map แล้วก็หายตัวไปครับแล้วกูก็ดักลักขโมยดันครับ กูขอนะได้ไหมเนี่ย คือ เนี่ยถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ยขโมยขโมยดัน ดันพวกเกียนเนี่ยคือผิดหรือเปล่าไม่น่าผิดนะ คือแม่ง เราไม่มีส่วนรู้เห็น เราแค่ขโมยของมันอีกทีฮะ ถือว่าเป็นโจร แบนสักเจ็ดวันไอ้เหี้ยไม่ดีนะฮะอุตส่าห์บอก เนี่ยจะมาหาบอสเลยเนี่ยอัดคลิปหาบอสไม่ได้บอสกูเอาดันครับเพื่อที่จะทำคลิปดันดิ ดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองฉันน้องมาดัน ดันมามาดันเปี้ยว เอ๊ ป๊าบป๊าบ เก็บดันไม่ได้โอ้โหนู่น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 มันรัวมันรัวนั่นมึงดูสเต็ปมาครับดูชื่อมันก่อน นะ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  เผื่อไม่รู้ชื่อเนี่ยครับเวลแปดสิบสามนะผมชื่อนี้เลย โอ้โห มันรัวซะ แน่ได้ดันฟรีฮะขโมยดัน แน่ขโมยดัน โหดนัด โหดนัดนะปันนี้นะ ตีใช่แบบอลังมากฮะ ผมนี่อยากได้ดันนะจะขโมยดันเกียนก็แบบอะไรวะ โอ้โหโอ้โห มันรัวใช่บ้านลั่นเลยอะ นะนะนะ แน่ไม่กล้าใช้เลย แน่พอกูอยู่แบบมันไม่กล้ารัวแบบตุ่ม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 เลยอะ โอ้โหมันรัวอีกแล้วเดินห่างนิดเดียวแม่งรัวเลยรัวนั่นนั่นนั่น โอ้โหนั่นหายไปไหนแล้ว อ๋อ ลงมาอยู่ข้างล่างอีกแล้วแหละอลังมากครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะกับผม TheMr.Iseeyou นะไว้เจอกันคลิปต่อไปก็แล้วกันนะฮะโอ้เราเจอตัวตัวโหดอีกตัวนะฮะ จะเอ๋ จะเอ๋ เนี่ยเราส่องของเขาได้ไหมส่องยังไงเลยวะ คลิกขวาที่ชื่อหรือเปล่าโอ้ดูสวมใส่ครับ โอ้โอไม่ให้ดูที่ด้วยนะ นะฮะไม่ไม่ให้ดูไม่เป็นไรนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้เราก็บ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม